Like Nastya.
หนูไม่อยากอ่าน
เก็บของเล่นเลยนะ
หนูไม่อยากเก็บ
ถ้าไม่อยากเก็บของเล่นก็ไปนอนได้แล้วนะ ลูกนี่เป็นเด็กที่ดื้อจริงๆ
ถ้าพ่อหายไปก็คงดีจะได้อยู่คนเดียว พ่อคะหนูตื่นแล้ว พ่อคะ คุณพ่อหายไปไหน หายไปไหนนะ ตรงนี้ก็ไม่มี ไม่อยู่นี่ฮะฉันอยู่คนเดียวแล้วเย้เย้เย้ เย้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  ยูฮู สุดยอดเลยฉันจะทำอะไรก็ได้แล้ว จะแต่งหน้ายังไงก็ได้แล้วทีนี้
Oh.
หนึ่ง สอง สาม
Uh-oh.
โอ๊ยทำไมปวดท้องอย่างนี้เนี่ย โอ๊ย พ่อคะ พ่อคะพ่ออยู่ไหน พ่อไปไหนอะ หนูจะทำใจพ่อบอกทุกอย่างเลยกลับมานะ ขอให้พ่อกลับมาอยู่กับหนูด้วยกัน นะ
ลูกเก็บของเล่นหรือยังฮะ
พ่อคะ พ่อคะหนูคิดถึงพ่อจังเลย
โอ้ลูกรัก <gasps> นาสยา นาสยา
Next video.
ไม่นะเด็กๆ <gasps> ไม่นะเด็ก
ขอโทษค่ะ
ๆโอ้ อือฮึ ฉันจะสอนพวกเขาเกี่ยวกับการเจาะลูกโป่ง เด็กๆมานี่กันเร็ว
ลูกโป่ง
ลูกโป่งกับเรื่องประหลาดใจ
เย้ ลูกโป่ง
นี่ไม้สำหรับเจาะลูกโป่งแต่ต้องระวังหน่อยนะ
โอเค
1 2 3ฮ่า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 
น้ำเนี่ยนะ
และตอนนี้ลูกสีเขียว1 2 3ว้าววูฮู้ ฮ่าฮ่า
ไม่ไม่ไม่
1 2 3วู วู และนี่คืออะไร นี่สีอะไรนะ
สีเทา
เจาะเลยวู
เพชรวิบวับ
มาเจาะสีเหลืองกันเถอะ มาเลย
เย้
โอ้ฉันไม่ได้คาดไว้นะ
เจาะอีกอันกัน
ไปเลย วู้ฮู้
เยี่ยมไปเลย อาบิส
นี่อันสุดท้าย เจาะเลยสิ
1 2 3เอ้ยสไลม์อ๋อนี่มันอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราจะทำสไลม์จากสิ่งนี้กันฉันจะใส่ตัวกระตุ้นลงไป กดปุ่มไลค์
ว้าว รับไปที อ้าว <laughs> นี่ ถือไว้นะ เหมือนไส้กรอกอันยาวๆ ถือไว้ Uh-oh. Next video.
เก่งมากๆเลยนะลูกรักของพ่อ
ยูฮู
ไปเล่นเลย
เย้
วูฮูฮู
วู้ฮู้
ยูฮู
ไปแล้วนะ อ้า
วันนี้พอได้แล้วนะ
โอเค บายบาย
ไปกัน
ว้าว ไปเร็ว ว้าว สนุกมาก เฮ้ย
ยูฮู
บายบาย ฮะขอเล่นก่อน
Uh-oh.
บายบาย ฮ่าฮ่าดูสิ หนูจะเล่นแล้วนะ โอเค
ไม่มีเกมสำหรับลูก นี่นั่งลงและเรียนหนังสือ
เย้
แล้วการบ้านของลูกล่ะฮะ การบ้าน
ไม่เป็นไรหรอกง่า
หยุดนะ โอ้ไม่นะ ลูกควรนั่งลงและทำการบ้านนะ
อ่ะฮะ ต้องไปโรงเรียนแล้ว
เย้ ตอนนี้ลูกไปเล่นได้แล้ว
ไม่ค่ะพ่อหนูไม่เล่นหนูจะไปอ่านหนังสือ เพื่อนๆตั้งใจเรียนนะฉันจับตาดูอยู่นะ บาย
บายบาย
บายบาย